ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับผมร้อยเดียวจ้า ลองนั่งก็ร้อยเดียวมา แข็งตัวมาแบบนั้นจ้า
ก่อนได้จ้า ไปชิมก่อนได้นะจ๊ะ
วัดอยู่หมาจากตัวเดียว
ร้อยเดียวกันนะจ๊ะร้อยเดียวกันแล้ว ร้อยเดียวกันแล้วนะจ๊ะ
โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าของค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าของค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋า
ลองทานก่อนได้นะคะว่าหางจระเข้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
กอดไว้ด้านหน้าของค่ะ
มาได้ทานก่อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ
โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าของค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าของค่ะ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณครับ โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์
ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท
โปรดระมัดระวังกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหน้าขอบคุณค่ะ